สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยเกาะขอบกระดาน TFEX ทางหน้าแฟนเพจ Classic Ausiris นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม นะเป็นวันที่ ตลาดหุ้นเอเชียนะฮะเคลื่อนไหวนะในกรอบแคบๆนะฮะแล้วก็กระจัดกระจายไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ ฮั่งเส็งฮ่องกงลบ 0.49% ไต้หวันบวก 1.18% นะฮะมาเลเซียลบ 0.32 อินโดนีเซียลบ 0.53% เวียดนามก็วันนี้ปรับตัวลดลงนะฮะ 1% กว่าเลยทีเดียว นะครับในขณะที่บ้านเรานะฮะดัชนีเซ็ตช่วงเช้าปิดไปที่ 1,578 จุดนะบวกขึ้นมา 0.02 จุด นะครับในขณะที่ดัชนี SET50 ปิดไปที่ 949 จุดนะบวกเพิ่มสูงขึ้น 0.07 จุด นะครับ เมื่อ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะที่เราเฝ้าคอยนะตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้วตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ผลปรากฏว่าออกมาดีกว่าคาด นะฮะแล้วก็ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐด้วย นะฮะดาวโจนส์บวกไป 0.44% NASDAQ ก็บวกเช่นเดียวกัน 0.81% นะฮะแต่ว่าผลของตัวเลข Non-Farm นะฮะไม่ได้ Impact ตลาดหุ้นเอเชียสักเท่าไหร่ นะเพราะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมานะมีการประกาศตัวเลข PMI ภาคบริการของจีน ออกมาปรับตัวลดลง นะครับ ในขณะที่ ตลาดหุ้นยุโรปนะฮะเมื่อค่ำคืนวันศุกร์โดยส่วนใหญ่ ปิดปรับตัวลดลงนะฮะ สาเหตุสำคัญเลยนะฮะก็คือในเรื่องของการแพร่ระบาด นะของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า นะฮะไม่ใช่เฉพาะแค่ฝั่งเอเชียเท่านั้นนะครับกับโควิดสายพันธุ์เดลต้า นะตอนนี้นะฮะกลับไปสร้างความนะยุ่งยากนะให้กับฝั่งยุโรปด้วย เช่นเดียวกัน นะครับดูแล้วปัจจัยในต่างประเทศนะตอนนี้มีทั้งบวกและลบนะครับผม นะแต่ถ้ากลับมามองใน บ้านเราเอง นะฮะไปดูฟันฟลอว์กันละกันนะนักทุนต่างชาติ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ขายออก 4,155 ล้านบาท สถาบันก็ขายครับ 1,240 ล้านบาท นะสัปดาห์ที่แล้วนะต้องบอกว่าโอ้โหขายแทบ จะทั้งสัปดาห์เลยทีเดียว นะฮะแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะมีการประกาศตัวเลข CPI นะหรือเป็นตัวเลขที่ชี้วัดอัตราเงินเฟ้อในบ้านเรานะฮะในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะออกมาบวก 1.25% นะถือว่า ขยายตัวก็จริงแต่ลดน้อยถอยลงนะเมื่อเทียบกับช่วงเดือนก่อนหน้า นะครับในขณะที่เฟดโก้ครับมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุน นะฮะ ลดลงนะฮะ ลดลง 16% นะสาเหตุหลักก็ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ในบ้านเรานะถือว่ายังคงยืดเยื้อต่อไป นะแล้วก็การประกาศตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ 6,166 รายครับ ยังพุ่งขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆในระดับ 5,000 6,000 ราย นะช่วงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว นะผู้เสียชีวิต 50 รายนะในขณะที่ผู้หายป่วยนะ 2,500 ราย นะต้องบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อกับตัวเลขที่หายป่วย นะผู้ที่รักษาหาย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะกับ บ้านเรานะฮะแล้วก็กระทบนะต่อตลาดหุ้นอยู่พอสมควร นะฮะวันนี้ ถึงแม้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะจะปรับตัวบวกเล็กน้อยแต่ว่าแนวโน้มนะฮะยังไม่ดีนะครับ แนวโน้มดัชนีเซ็ตยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะช่วงเช้าปิดไปที่ 1,578 จุดนะเมื่อวันศุกร์ปิดที่ 1,578 นะแถวๆบริเวณตรงนี้ นะครับ เซ็ตยังมองเหมือนเดิมนะฮะคือมองว่ายังคงมีโอกาสปรับตัวลดลงได้ นะฮะ คือ ผมเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวนะฮะณช่วง สัปดาห์ที่แล้วนะต้องบอกว่าวันไหนมีผู้ติดเชื้อ ในระดับ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย นะฮะตลาดเนี่ยจะร่วงลงค่อนข้างแรง นะฮะแล้วใน step ต่อไปนะมันก็มีความเป็นไปได้อยู่พอสมควรนะครับถ้าผู้ติดเชื้อยังคงอยู่ในระดับสูงแบบนี้ นะฮะอีกไม่นานเราอาจจะได้เห็นนะผู้เสียชีวิต เพิ่มสูงขึ้น แบบ New High อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะนั้นนี่ถือว่าเป็นปัจจัยกดดันกับตลาดบ้านเรานะอยู่พอสมควรเลยแหละ นะครับ ในทางเทคนิคตราบใดที่ยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ 1,600 จุดได้นะครับ เซ็ต ยังมีโอกาสลงครับ ไปดู S50U21 ครับ นะฮะ เมื่อวันศุกร์โหก็ปิดซะต่ำเลย นะปิดแทบจะทำโลใหม่เลยปิดที่ 943.50 จุด นะฮะแล้วก็เช้านี้นะก็ยังคงปรับตัวลดลงนะถึงแม้ว่าจะปรับตัวลดลงเล็กน้อยแต่ด้วยสถานการณ์นะก็ยังไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ของเรานะฮะยังคงอยู่ฝั่ง short เหมือนเดิมนะฮะ จุด stop loss ใน time frame daily นะกดลงมาจาก 953 จุดกดลงมาอยู่ที่ 951 จุดครับ นะฮะ ยังคง hold short เหมือนเดิมสำหรับ time frame daily นะส่วน time frame 1 ชั่วโมง นะฮะสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยนะผมก็อยากที่จะลุ้นให้เขาเด้งด้วยเหมือนกัน นะฮะเพราะว่าการประกาศตัวเลข PMI ภาคบริการของฝั่งยุโรป สเปน อิตาลี ช่วงบ่าย 2:15 ถึงบ่าย 2:15 นะฮะคาดว่าน่าจะออกมาดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะส่งผลทำให้ยุโรปเปิดบวกได้ ทีนี้ถ้าเปิดบวกได้เนี่ยนะก็คาดหวังว่า S50U21 เนี่ยมันน่าจะ rebound ได้ นะ rebound เท่าไหร่ แถวแถว946 946 947นะ โซนนั้นนะฮะ946 947 rebound short นะฮะส่วนจุด stop loss นะก็คือเกิน 947 ขึ้นไปทางด้านบน หมายถึงใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เป้าหมายทางด้านล่างครับนะ940 และในกรณีที่ 940 เอาไม่อยู่นะก็ไปว่ากันที่ 937 จุด นะฮะก็จะเป็นเป้าหมายถัดไปทางด้านล่าง นะสำหรับ time frame 1 ชั่วโมง นะครับ ถัดจาก SET 50 Future นะสำหรับ Option เองนะยังคง long put นะยังคง long put เพราะว่าสถานการณ์ของดัชนี SET50 นะก็ยังคงมีลักษณะของการปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าจะปรับตัวลดลงเล็กน้อยวันนี้ นะแต่ว่าอายุของออปชันยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมเลยนะฮะยังแนะนำ long put อยู่ นะครับ สำหรับซีรีส์ U นะฮะ Put Option นะฮะวันนี้ก็บวกมาได้ดีอยู่เหมือนกันนะฮะ Put 875โหบวกมาได้มากกว่า strike อื่นเลยนะบวกขึ้นมา 5% รองลงมาเป็น Put 825นะบวกขึ้น 4.55% ถัดมาก็จะเป็น Put 900นะฮะบวกเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 3% นะฮะใครมีของก็สามารถที่จะถือต่อได้นะสำหรับใครที่จะ action วันนี้นะฮะก็ ดู put 850 ก็ได้นะ volume ถือว่าค่อนข้างเยอะนะค่าพรีเมียมอยู่แถวๆประมาณ 3 จุด ถัดมานะฮะ875 ครับ put 875พรีเมียม 5-6 จุดครับ ในขณะที่ put 900 ค่าพรีเมียมอยู่แถวๆ 9-10 จุดนะแล้วก็ volume เนี่ยถือว่าเยอะที่สุดนะก็คือ 150 สัญญานะช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ถัดจาก option ไปดูทองคำกันบ้างครับ สำหรับทองคำนะฮะเมื่อวันศุกร์โอ้โหเก่งมากเลยนะฮะสามารถที่จะปิด บวกยืนเหนือ 1,780 เหรียญได้ ทั้งที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐออกมาค่อนข้างดี นะฮะแต่ทว่าณตอนนี้ทองคำกลับมาให้ความสำคัญกับ เรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้านะครับ นะฮะแล้วสุดท้ายในทางเทคนิคปิดเหนือ 1,780 ครับเพราะฉะนั้นขา short ที่เรา short กันมานะฮะตั้งแต่เดือนที่แล้วตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วแนะนำปิด position นะครับรอบนี้นะฮะก็จะได้กำไรกัน ประมาณ 70-80 เหรียญนะถ้ามาปิดกันวันนี้นะฮะ 70-80 เหรียญ นะก็เกือบ100 เหรียญได้นะรอบนี้ ก็ถือว่าได้น้ำได้เนื้อพอสมควรนะแล้วก็หันกลับนะมาอยู่ฝั่ง long ครับผม อยู่ฝั่ง long นะฮะ Time Frame Daily แล้วให้ดูจุด Stop Loss ที่ 1,760 เหรียญครับ นะฮะ ในขณะที่ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็แน่นอนครับเนื่องจากว่า Daily อยู่ฝั่ง long เทรดเล่นสั้นก็ต้องอยู่ฝั่ง long เช่นเดียวกันนะครับแนวรับนะฮะแถวแถวบริเวณ 1,780 นะฮะ ส่วนแนวต้าน นะก็แถวแถวบริเวณ 1,800 นะแถวแถว 1,800 นะเป็น เป้าหมายนะตอนนี้สำหรับ Time Frame 1 ชั่วโมง ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจค่ำคืนนี้นะครับก็ สหรัฐแบงก์สหรัฐปิดนะครับเพราะฉะนั้นกลางคืนไม่น่าจะเหวี่ยงอะไรมากแต่น่าจะมาเหวี่ยงช่วงบ่ายๆนี่แหละนะครับเพราะว่าวันนี้ ฝั่งยุโรปนะตัวเลข PMI ภาคบริการเนี่ยโอ้โหมีประกาศกัน หลายประเทศนะครับนะสเปนอิตาลีเนี่ยนะคาดว่าน่าจะทำให้ ทองบวกได้นะในขณะที่ฝรั่งเศสเยอรมันยูโรโซนนะยังทรงๆอยู่ นะยังทรงๆแต่ช่วงบ่าย 3:30 น.นะจะมีตัวเลข ความเชื่อมั่นของนักลงทุน นะคาดว่าน่าจะออกมาดีเพราะนั้นก็น่าจะทำให้ยูโรเด้งได้บ้างแล้วน่าจะนำพาทำให้ราคาทองคำ บวกได้ นะฮะณช่วงบ่าย วันนี้ นะครับ นี่เป็นทองคำนะฮะเรากลับมาอยู่ฝั่ง long แล้วนะครับ ถัดมาครับมาดู silver นะเช่นเดียวกันนะครับ silver ก็โดน stop loss ขา short เช่นเดียวกันนะฮะขา short stop loss 26เหรียญ14เซนต์นะแล้วก็สรุปสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ก็ปิดยืนเหนือได้ เพราะนั้นสำหรับ silver เองเราก็หันกลับมาอยู่ฝั่ง long เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ stop loss 25เหรียญ93เซนต์ ถัดจาก silver นะมาดูในส่วนของค่าเงินบาทนะดอลลาร์กันบ้างนะดอลลาร์บาทนะก็ยังคง อ่อนค่าต่อเนื่องนะสัปดาห์ที่แล้วตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ครึ่งเดือนที่แล้วนะครับแนวโน้มยังคงโห one way อ่อนค่านะฮะ สำหรับเงินบาทนะล่าสุด32บาท16สตางค์เพราะนั้นในส่วนของ USD Future เราก็ยังอยู่ฝั่ง long ต่อไป Stop Loss 31บาท97สตางค์ครับ ถัดจากดอลลาร์บาทมาดู GFQ 21นะฮะราคา Gold Future ที่ quote ราคาเป็นไทยบาท นะฮะ ล่าสุด 27,420 บาทนะฮะสรุปสุดท้ายเช่นเดียวกันนะฮะขา short ที่ short กันมาก่อนหน้านี้ก็ปิด short ครับแล้วก็มาเปิด long ใน Time Frame Daily นะฮะ Stop Loss 26,880 บาท ส่วน Trailing Stop 27,020 บาทครับ นี่คือ GFQ 21นะฮะถัดมามาดู Single Stock Future กันบ้างนะสำหรับ Single Stock Future นะที่ยังเหลืออยู่นะ BEM นะวันนี้ก็สุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะที่จะโดน stop ที่8บาท15นะขา long นะฮะ BEM Stop Loss 8บาท15ก็ต้องระมัดระวังนะครับในขณะที่ BJC สุดท้ายแล้วนะฮะเมื่อวันศุกร์โดน stop loss จนได้นะฮะคือปิดต่ำกว่า34บาท25เพราะฉะนั้น BJC ออกก่อนนะครับ ตัวถัดมา Advance นะ Advance ก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะฮะล่าสุด171บาทขา long ยังคงอยู่ stop loss 170 บาทนะครับ ถัดจาก Advance มาดู KTB ครับนะ KTB ก็ยังตื้อๆกันอยู่นะฮะแถวๆ10บาท60 stop loss ก็10บาท60นี่แหละฮะสำหรับ KTB ถัดมาครับเป็นตัวปตท.สผ.นะที่เราอยู่ฝั่ง short นะฮะโอ้โหต้องบอกว่า ราคาน้ำมันนะฮะสัปดาห์ที่แล้วก็บวกขึ้นมาได้ดีแต่ว่าตัวสผ.เองนะฮะไม่ ค่อย Impact เชิงบวกต่อราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกซะเลยนะฮะวันนี้บวกขึ้นมาได้เล็กๆนะฮะล่าสุด119บาทขา short ของเรายังคงอยู่นะฮะสำหรับตัวสผ. Stop Loss 121.50 บาท นะครับ และตัวที่เรามาใหม่นะแต่ว่าเป็นตัวเดิมก่อนหน้านี้นะที่เรากลับมา short อีกครั้งหนึ่งก็คือ TTA ครับผม นะฮะก่อนหน้านี้มีกินโดน stop เราไปนะตอนนี้สัญญาณ short มาอีกแล้วสำหรับ TTA ล่าสุด 15.30 บาทขา short นะฮะ stop loss 17.10 บาทครับสำหรับ TTA นะฮะต่อไปเป็นถามตอบ นะครับ สวัสดีคุณยุพาคุณสิรินทร์คุณวิภาสวัสดีครับคุณวิภาถามว่าเวียดนามยังไปต่อไหมฮะยังถือได้นะครับคุณสืบพงษ์ถาม AKR สำหรับ AKR นะฮะก็ถือได้นะฮะถือได้นะแล้วก็ให้ดู stop ที่1บาท4สตางค์ครับ ถัดมาจากคุณวิภานะฮะ GPSC สำหรับ GPSC วันนี้ถือว่าได้ลุ้นนะครับถ้า วันนี้เขาสามารถที่จะ ปิดเหนือ76บาทนะฮะก็ follow buy ได้นะแล้วก็ให้ดู stop loss ที่74.25 บาทครับสำหรับ GPSC ตัวถัดมาเป็น NCH นะ NCH วันนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมเพราะจุด stop loss ของเขาอยู่ที่1บาท63สตางค์ครับ ถัดจาก NCH เป็น Macro นะฮะสำหรับ Macro นะฮะสาย Trading นะฮะstop loss ของเขา37.50 บาทนะฮะย่อลงมาแบบนี้นะก็หลุดลงมาแล้วนะเพราะนั้นก็ไม่สวยสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสายนะลงทุนยาวๆนะฮะ Time Frame Weekly นะฮะในมุมผมก็ยังสามารถที่จะถือได้นะยังถือได้นะสำหรับ Macro สวัสดีคุณอรุณีด้วยนะสวัสดีคุณสุวิทย์คุณวนิดาด้วยนะครับ คุณพรทิพย์ถามสีไทย SITHAI สีไทย Powerware นะครับก็ยังถือไปได้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็ให้ดู stop loss ที่1บาท31ครับผม ส่วน trailing stop Trailing Stop อยู่ที่1บาท40 สตางค์ครับ สีไทยนะฮะ คุณพรทิพย์ถาม B โอ้โทษทีครับ สีไทย เอาใหม่ครับ ขอดูใน Time Frame Daily โทษทีนะครับ สีไทยใน Time Frame Daily Stop Loss บาท 39 ครับ เปลี่ยนใหม่ขอโทษทีนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เป็น Time Frame Weekly ดูผิดนะครับ บาท 39 เป็นจุด Stop Loss นะครับ ถัดมาเป็น BWG วันนี้ดูไม่ค่อยสวยนะฮะ ถ้าหลุด 80 ตังค์นะหนีออกก่อนนะสำหรับ BWG ตัวถัดมาโอสถสภาโอสถสภานะฮะก็ยังถือได้ นะฮะถือได้เรื่อยๆนะ ช่วงนี้ล่าสุด 38บาท25 และถ้าวันนี้สามารถที่จะปิดบวกได้ Stop Loss จะยกมาอยู่ที่ 37บาท75 ครับ คุณลี ADB ก็ยังถือได้นะครับ ล่าสุด2บาท48 stop เนี่ยอยู่ค่อนข้างลึกคือ2บาท8แต่ถ้าวันนี้ปิดบวกได้ stop จะยกมาอยู่ที่2บาท30นะครับ ทองคำ4ชั่วโมงหนีตรงไหนนะฮะหนี ตรง หนีแถวแถวบริเวณ1770นะครับ1770นะครับเป็นจุดหนีของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับผม คุณวิภาถามราช ต้นทุน53คัดหรือซื้อถัวดีนะฮะโอ้ถ้าคัดตรงนี้คงยังไม่คัดนะครับเพราะว่ามันเลยจุดคัดมาแล้วนะครับ รอซื้อถัวดีกว่านะ จุดที่จะต้องรอก็คือเดี๋ยวให้เขากลับไปยืนเหนือ46บาทแล้วเราค่อยเข้าไปซื้อถัวนะครับสำหรับราช คุณส้มนะฮะถามเดลต้า สำหรับเดลต้านะวันนี้ย่อลงมาล่าสุด546บาทนะครับ จุดหนีของเดลต้านะอยู่ค่อนข้างลึกคือ524บาทครับผม คุณศิระการ BCPG สำหรับ BCPG นะฮะเมื่อวันศุกร์นะวอลลุ่มเยอะแล้วก็สามารถปิดเหนือ 13บาท40ได้นะเพราะนั้น BCPG ก็ถือต่อ นะฮะส่วนจุด stop loss ลึกครับคือโลของเขาเลยรอบนี้13บาท ในขณะที่ trailing stop อยู่ที่13บาท70ครับ และอีกหนึ่งตัวคือ STPI นะฮะ STPI ล่าสุด 4.78 บาท Stop Loss ของเขานะฮะ 4.64 บาท สวัสดีคุณแพทริกด้วยนะครับ โอเควันนี้ ครบหมดแล้วนะฮะวันนี้เป็นวันแรกนะฮะที่ทองคำนะฮะหันกลับมาอยู่ฝั่งลอง นะฮะในรอบหลายสัปดาห์ นะฮะส่วน SET50 Future นะยังคงอยู่ฝั่ง short เหมือนเดิม นะครับแล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะงานสัมมนาสักหน่อยนะครับ งานสัมมนาออนไลน์นะครับนี่ นะฮะที่จะจัดขึ้นวันที่ 17 กรกฎาคมนะฮะบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะฮะหัวข้อสัมมนา Trade Future Option หาโซนกลับตัวด้วย TD Sequential and Harmonic Pattern นะโดย คุณม้าเฉียวนะภูริพงษ์นาคสุวรรณนะครับลูกค้าท่านใดนะฮะมีบัญชี TFEX กับทาง CAF อยู่แล้วนะฮะก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เลยนะยิง QR code นะลงทะเบียนเลยนะฮะ ส่วนนักลงทุนท่านใดนะฮะที่อยากจะฟังสัมมนานะฮะ ก็แนะนำนะฮะเปิดบัญชีนะไว้ก่อน นะฮะ ก็ไม่เทรดไม่เป็นไรนะเพราะว่า ตลอดทั้งปีในทุกๆเดือนนะเราก็จะมาอัปเดตความรู้กลยุทธ์ต่างๆในการลงทุนในตลาด TFEX นะให้กับทุกท่าน นะครับผม วันนี้ครบถ้วนแล้วนะพบกันใหม่ในครั้งถัดไปกับรายการเกาะขอบกระดาน TFEX วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ